แล้วก็อันนี้ก็คือเห็ดมิวกี้นะคะ เห็ดน้ำนมยักษ์ ก็จัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับเห็ดตีนแรดของไทย แต่ว่าอันนี้ของนอก ขนาดหรือดูตามนี้จ้ะ อ่ะ เทียบกับแขนว่า ช่อนี้ก็ ยังเก็บไม่ได้ ยังโตได้อีกประมาณ3 วัน อันนี้คือ หลังจากที่เขางอก เป็นตุ่มเล็กๆ แล้วพ้นดินเราถึงจะนับหนึ่ง นี่ก็คือ4ก้อนแล้วจับรวมในถุงเดียว แล้วก็จะมีวัสดุเพาะ ปิดด้านบน แทรกระหว่างก้อน วัสดุเพาะก็ มี ปุ๋ยมูลไส้เดือน ขุยมะพร้าว แล้วก็แกลบดำค่ะ อันนี้อายุน้อยกว่าต้นนี้นะคะ อันนี้4 อันนี้3นี่มันก็จะมีงอกออกมา ถุงนี้ได้4ต้น อันนี้ก็เพิ่งโผล่ค่ะ อันนี้เพิ่งโผล่ได้2 วัน 2 วันก็เพิ่งไซส์นี้ค่ะ ถ้าเทียบกับนิ้วนะ ชุดนี้เป็นชุดทดลองเพราะนั้นไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ ก่อนทำอะไรเราต้องทดสอบก่อน อันนี้ก็คือเป็นแบบที่เลี้ยง ก้อนเดียว ก้อนเดียวก็คือดึงปากถุงขึ้นเลย เอาวัสดุเพาะใส่ ถ้าเทียบกับข้างบน ถ้าเทียบกับข้างบนนะคะ 1ก้อนกับ4ก้อนรวม จะเห็นว่า เล็กกว่าเยอะ <laughs> เมื่อวานเก็บไปกินแล้วก็ได้ประมาณ ขีดกว่าๆสำหรับถุงเล็กนะ อันนี้ก็จะ ควรจะได้ครึ่งโลอัพ 5-7 ขีดสำหรับช่อใหญ่ ถุงเล็กก็มีค่ะ มีข้างหลังเก็บแล้ว อันนี้ก็เหลืออีก2ถุง เนาะ แล้วก็เก็บ วิธีเก็บมิวกี้นะคะ มิวกี้เป็นเห็ดไม่ต้องให้น้ำนะ อันนี้ก็คือดึงถอนได้เลย มือเดียวได้ไหม มือเดียวจะได้ไหม เพราะว่าเนื้อหนักนะคะ มิวกี้ มิวกี้เป็นเห็ดเนื้อหนักเหมือนพวกออรินจิเลย แล้วก็ หวาน สไลด์กินแบบออรินจิเหมือนกัน แต่ว่าเขาจะหวานมาก แล้วก็หนึบ ทำอาหารไปไม่หด นี่คือมิวกี้1ต้น ตอนนี้กำลังมาแรงค่ะมิวกี้ ปลูกยากไหมถ้าเราได้ก้อนสำเร็จมาไม่ยากแต่ของว่าเริ่มตั้งแต่ทำก้อนเองเลยเพราะนั้นว่าจะต้องรอ เหมือนที่บอกว่าประมาณเกือบ2 เดือนถึงจะได้ อันนั้นรวมระยะเวลาทำก้อนแต่ว่าการเลี้ยง ไม่นาน เอาลงถุง ใส่วัสดุเลี้ยง อันนี้นะคะเดี๋ยววันหลังผสมให้ดู ใส่วัสดุเลี้ยง แล้วก็ปิดถุงโดยการที่ให้อากาศเข้าบ้างคล้อง แต่ถ้าเกิดจะรวมก้อนคุณจะต้องปิดอบเลยไม่ให้อากาศเข้า อันนี้ปิดอบประมาณ 2-3 สัปดาห์ถึงจะเปิดให้อากาศได้แต่ตัวเนี้ย เราทำเป็นก้อนเดียวเพราะนั้นเราไม่จำเป็นต้องอบให้มันรวมก้อนก็ คู่ปักถุงเข้าหากันแล้วเอาหนังยางคล้องมันก็จะมีช่วงรูให้อากาศเข้า อันนี้ถ้าคล้องแล้วก็ไม่เกิน7 วันงอก อันนี้ รอรวมก้อน 2-3 สัปดาห์ แล้วพอ ใยวิ่งขึ้นด้านบนแล้ว เราก็เอา ปุ๋ยมูลไส้เดือน ที่ผสมแล้วค่ะ กบข้างบนแล้วก็ รวบปากถุงเข้าหากัน เอาหนังยางคล้องมันก็จะมีรูอยู่ประมาณเนี้ย แล้วสักประมาณ 7-8 วันมันก็จะงอกเอง อันนี้เวลาเรานับดอกนะคะให้เรานับตั้งแต่วันที่เริ่มงอก โผล่ขึ้นมารับอากาศด้านข้าง แล้วค่อยนับอีกวันหนึ่งเป็น1วันแรกที่โผล่ถึงอากาศนับ0นะคะประมาณ1 นิ้วมันจะจิ๋วจิ๋วอ่ะ1 นิ้วนับ0อีกวันหนึ่งนับ1พอเราเห็นว่ามันโผล่พ้นอากาศสักนิ้วหนึ่งเนี้ย เราก็ ดึงขึ้นแล้วก็พับปากถุงให้เขาได้รับอากาศแบบปกติ ก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือ2 วัน 2 วันได้เท่านี้เลย มิวกี้เลี้ยงง่ายค่ะน้ำไม่ต้องให้ ใส่น้ำครั้งเดียวตอนผสมวัสดุเพาะแล้วก็หลังเก็บเกี่ยวแล้วอย่างถุงเนี้ยค่ะ อันนี้เราจะเขี่ยตรงนี้ออกนะคะตรงนี้ก็สามารถไปเป็นดินได้หรือว่าจะเอาไปเลี้ยงเป็นต้นอ่อนทานตะวันก็ได้แล้วขูดตรงนี้ออกเขี่ยแล้วก็เอาวัสดุเลี้ยงชุดใหม่ วัสดุเพาะชุดใหม่ ลง ลงแล้วก็ เหมือนเดิมค่ะพอลงวัสดุเพาะชุดใหม่ปุ๊บเอาหนังยางคล้องไว้ไม่ต้องมัดสนิทคล้องแล้วเดี๋ยวประมาณ 7-8 วันเดี๋ยวมันงอกใหม่อีก ถ้าเป็นก้อนเดียวก็จะได้อยู่สัก5 รอบ ถ้าใครพอใจที่ดอกละขีดกว่า คุณก็จะได้ประมาณ5 รอบ 5 รอบ เริ่มหมดแล้วล่ะมันจะเล็กละ ก็จะไซส์นี้นะคะ อันนี้คือดอกเดียว ดอกเดียวคือไซส์นี้5 รอบถ้าพอใจ โอเคจบแต่ถ้าเกิดไม่พอใจไซส์นั้นเราจะทำไซส์นี้ก็คือรวมก้อน ก็จะได้ประมาณ 5-7 ขีด หรือถ้าเกิดใครเก่งๆก็โลกว่าก็ได้ แต่ว่ามันจะได้อยู่ 17-11 อ่ะ ขึ้นอยู่กับการดูแล เพราะไอเนี่ยมันไม่ชอบน้ำ ถ้าคุณไปให้น้ำมันเยอะมันจะออกดอกแบบพึบพับมาก แต่ว่ามันจะไม่ใหญ่ <laughs> มันเยอะแล้วมันไม่ใหญ่ แต่ถ้าเกิดแบบว่าเราไม่ให้น้ำมันอะไรเงี้ย มันจะมีดอกฟอไป แล้วมันจะเหลือโตอยู่ไม่กี่ดอกค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ เหลือโตน้อย มันก็จะบิ๊ก การให้น้ำไม่ต้องชอบอุณหภูมิร้อนที่ประมาณ 38 องศา อย่าให้ถึง 40 ถึง 40 ต้นจะเริ่มมีปัญหาละ พอร้อนเกินรสชาติจะไม่ดีแล้วก็ออกฟอๆนะ ไม่ยากก็คือเอาวัสดุเพาะใส่เสร็จตั้ง <laughs> ตั้งเลย ไม่ต้องดูแล ไม่ได้ดูแล น้องก็จะอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ได้รับแดดด้วย แต่ถ้าใครคิดว่าอยากให้ก้านยาวๆ ก็เอาถุงดำ คลุม ก็ได้ แต่ว่าเปิดรับอากาศว่าต้องการให้ต้นมันเนียนๆ คลิปนี้ก็ยาวแล้วเนาะ พาดูเห็ด บ๊ายบายจ้า